รองนายกภูมิธรรมเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ตั้งเป้าหมายให้เห็นผลภายใน 3 เดือนนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ทำลายประเทศมาอย่างยาวนาน รัฐบาลเนี่ยได้มีการกำหนดการแก้ไขปัญหานี้เป็นวาระแห่งชาตินะคะ แล้วก็มีปฏิบัติการออกมาก็คือปฏิบัติการ Seal Stop Safe เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดแล้วก็สารตั้งต้นใน 14 จังหวัดชายแดนค่ะ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ก็ได้ไปเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ซึ่งก็ได้มีการมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ร่วมบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจน ยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วยนะคะ ซึ่งก็จะต้องได้รับการรักษา แล้วก็นำพลังของพี่น้องประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านยาเสพติด โดยขอให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนรับเป็นผู้นำในการดำเนินงาน ตั้งเป้าหมายให้การดำเนินงานต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน 3 เดือนค่ะ พร้อมย้ำเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด หรือนิ่งเฉย ปล่อยปละละเลย ไม่ดำเนินการตามนโยบายปราบปรามยาเสพติดของเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับ และทุกหน่วยงานจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด เบื้องต้นจะย้ายออกจากพื้นที่ทันที แล้วก็จะดำเนินคดีตามสภาพความผิดที่เกิดขึ้น แต่หากข้าราชการสามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ซึ่งเชื่อมั่นนะคะว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะดำเนินการอย่างจริงจัง ร่วมกับพลังของประชาชน แล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างแน่นอนค่ะ